In love with you seems like a really bad idea. I in love with you seems like a really bad idea. I in love with you seems like a
โอเคนี่ครับคุณดูส่วนวิธีการยิงของปืนลูกซองยาวนี่ครับก็ง่ายๆนี่ครับให้คุณดูนี่ครับผมทำการนี่ครับผมวางเป้าไว้ข้างตัวนะครับจากนั้นก็ให้ลากขึ้นนะครับเป็นตัว J หรือว่าลากขึ้นเป็นแนวตะแคงเนี่ยก็ได้นี่ครับผมแบบนี้เลยนะมันก็จะเข้าหัวแบบนี้เลยนี่ครับผมก็พยายามนี่ครับผมลากเยอะๆนะครับแบบระยะใกล้นี่ครับเดี๋ยวผมจะลากให้ดูนะครับตัวนี้นะครับผมเห็นปะ นี่ครับมันก็จะเข้าหัวนะครับผมเห็นปะ ลากแบบตัว J ก็ได้นะครับมันก็เข้าหัวเหมือนกันนะแต่ว่าผมแนะนำให้เป็นลากแบบแนวตะแคงดีกว่านะครับผมถ้าเป็นลากแบบแนวตะแคงนะมันจะลากง่ายมากๆเลยนี่ครับผมแบบนี้นะครับแนวตะแคง แบบนี้นี่ครับผม แบบยิงโดนหัวทุกนัดแน่นอนครับถ้าคนดูแบบฝึกทำบ่อยๆนะครับก็มันจะมีแบบบางนัดนี่ครับผมที่แบบอาจจะไม่โดนบ้างหรือโดนบ้างนี่ครับผมเพราะว่าปืนลูกซองยาวมันก็กระสุนแบบมันไม่ได้เกาะกลุ่มอ่ะ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าของผมนั่นเองนะครับผมสามารถเอาไปใช้ตามผมก็ได้นะครับหรือว่าใช้ตามที่คนดูถนัดก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้คนดูนะครับไม่ต้องปรับตามผมก็ได้นะครับให้คนดูนะครับปรับตามที่แบบคนดูนะครับผมถนัดที่สุดนะครับผมนะ
Pain goes by when you.